ลำพูน ท่านประธานครับ เกือบยี่สิบปีที่ผมอยู่ในสภาแห่งนี้เฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่จะมีกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมเสียทีวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะได้มาพูดคุยในเรื่องเหล่านี้ ผมฟังมาแต่ต้นเนี่ยนะครับ ผมสรุปว่าหลักใหญ่มีสามหลัก ส่วนที่ผมจะแปลยติมาตราไหนเนี่ยผมจะเอาไว้พูดหลังจากที่มาเข้ามาพระสองผมจะแปลยติมาตราห้ามาตราหกและมาตราเจ็ด แต่สิ่งที่ผมจะพูดและยกตัวอย่างคือความล่าช้ากับเขตอำนาจท่านท่าน มันมีเรื่องเขตอำนาจอยู่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าความล่าช้าที่มันเกิดความไม่ยุติธรรมและก็บทลงโทษคือความรับผิดชอบอยู่ด้วยซึ่งจะมีส่วนในการที่จะแปลยติใน มาตราหกมาตราเจ็ดเนี่ย ไม่ใช่ลงโทษแค่ทางวินัยนะครับถ้ามีเจตนาชัดแจ้งว่าคุณละเมิดสิทธิผู้อื่นเนี่ยต้องรับโทษทางอาญาด้วยครับ ผมเสนอให้กับ กรรมาธิการครับ ท่านนำ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช และระเบียบของปปช เอามาประกอบการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ด้วยครับ ท่านครับ ทำไมต้องเสนออย่างนี้เดี๋ยวพูด แต่จะพูดเรื่องเขตอำนาจก่อนท่านครับเขตอำนาจของ เอ่อ องค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ ผมถือว่า จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้อง คิดให้ดี มันจะเกิดความไม่ยุติธรรม วันนี้องค์กรตามรัฐธรรมนูญและองค์กรในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ยอมรับเขตอำนาจของตัวเอง ถ้ามีการเลือกตั้ง เป็นเขตอำนาจในระยะเวลานั้น ของกกต.ฮะ หากมีการยุบพรรคในขณะเลือกตั้งเนี่ยลงสมัครเนี่ย มันผูกพันกับกฎหมาย ยังไงครับผม เมื่อยุบพรรคเนี่ยคนที่ถูกลงโทษคือใครฮะ คือกรรมการบริหารพรรค มันจึงมีความถามว่า แล้วผู้สมัครอื่นล่ะ เขาถูกลงโทษตามกฎหมายไหนอ่ะ เมื่อคุณไปยุบพรรคเขา นี่แหละผมจึงเรียกร้องให้ องค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหลายเนี่ยฮะ ให้กลับไปดูมาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเมื่อใช้มาห้าปีให้ตรวจสอบเรื่องเขตอำนาจของตนเอง ไม่มีใครทำท่านประธานนะวันนี้กฎหมายตรงนี้จะต้องไปแปรยติให้มันเพิ่มสิ่งเหล่านี้เข้าไปได้ด้วย ท่านครับล่าช้ายกอย่างง่ายสุดท่านประธานนะ ที่ลำปางเนี่ยฮะ ตัดสินไม่กี่วันนี้ว่าเขาผิดใบเหลือง เราไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งหรอกเป็นเป็นอำนาจของกกต.แต่ถ้าช้ามากกระบวนการยุติธรรมส่งไปที่ศาลศาลช้ามากเนี่ยไม่ได้ผิดที่ศาลนะฮะ ผิดที่มันช้าแต่ต้น ถ้าถึงสิ้นปีนี้ สิ้นปีของการสมัครเนี่ยคือมีนา เหลืออีกปีเดียวเนี่ย ในปีหกหกเนี่ยท่านในปีสุดท้ายของเราเนี่ยหกห้าเนี่ย กกตมีอำนาจทำได้แค่สี่เดือนนะฮะท่านประธาน หมายความว่าไงครับเพราะหกเดือนละสุดท้ายเนี่ยท่านประธานก็รู้ว่าไม่ต้องมีการเลือกตั้งแล้วใช่ไหมครับ อีกสองเดือนเนี่ยคืออะไรคือหกสิบวันของกกตไง ถ้าศาลตัดสินมาแล้วมันข้ามเวลาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมีการเลือกตั้งนี่คือมาจากการล่าช้า ผมสนใจเรื่องเหล่านี้ฮะติดตามมาตลอด ขอพูดที่ผมเสนอเมื่อกี้ ว่าให้เอาพรบของปปชและระเบียบปปชมาพิจารณาประกอบกับกฎหมายฉบับนี้มีความหมายว่าอย่างไงครับ ในการประชุมในวันที่สิบสี่ตุลาพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดเนี่ยนะครับที่อาคารสามรัฐสภา ท่านมีชัยเป็นประธานนะฮะ ท่านประธานครับปปชทั้ง ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าไปทั้งแปดท่านนะฮะขาดหนึ่งท่านนั่นเอง เรื่องที่เสนอนี่เรื่องที่เจ็ดน่ะ คือเรื่องที่เรากำลังจะทำอยู่เนี้ยท่าน เรื่องระยะเวลา ในชั้นนี้ร่างรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องไม่เกินสองปี คือหนึ่งปีไม่เกินหนึ่งปีแล้วขยายได้สามครั้ง ครั้งละสี่เดือนก็เป็นว่าสองปี พอมาร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญได้พิจารณาอย่างรอบด้านแล้วเนี่ยคณะเดิมนะฮะเพราะว่าใช้คณะยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมาร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญได้เยี่ยมมากอ่ะก็ทิ้งอีกหนึ่งปี เห็นไหมฮะ ยังไงก็ต้องไม่เกินสามปี แม้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าทราบแล้วจะมีผู้ร้องหรือไม่ก็ตามนับหนึ่งตรงนั้นฮะนี่เขียนไว้แล้ว แล้วออกระเบียบรองรับด้วย ทำดีฮะ แต่ถ้ามีปัญหาเนี่ย มันก็เป็นความรับผิดชอบของบุคคลส่วนตนในปปชเอง แล้วศาลรัฐธรรมนูญเอ่อศาลโทษนะครับ ศาล สูงสุด ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยศาลฎีกาก็บอกว่า กระบวนการสอบสวนของใครก็ตามรวมทั้งปปชด้วยถ้าไม่ชอบเนี่ยศาลมีสิทธิ์รับฟ้องได้เห็นไหมฮะ ทั้งหมดเนี่ยมันผูกพันกับเรื่องที่ผมกำลังดีใจว่ามันเข้าสภาแล้วครั้งที่แล้วใจแป้วเลยเพราะว่าเลิกประชุมก่อน มีสองฉบับต่อเนื่องคือฉบับนี้กับฉบับหน้าเนี่ยเป็นหัวใจในการปฏิรูป กฎหมายสำหรับแผ่นดินนี้ เราช่วยกันทำฮะ กรรมาธิการเนี่ยคุณโชคดีที่คุณได้เป็นนะฮะ แต่ก็คุณโชคร้ายถ้าคุณทำไม่ดีคนจะบอกว่าคุณทำพลาดตรงไหน วันนั้นก็คงมีคนพูดเยอะอยู่ ผมย้ำอย่างนี้นะฮะ ความล่าช้า เขตอำนาจ สำคัญมาก ถ้าเราไม่ดูเรื่องนี้ ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนอะฮะ บทลงโทษก็เหมือนกันนะท่านนะ จะลงโทษเฉพาะ เรื่องวินัยเนี่ยไม่เหมาะมั้ง ถ้ามีเจตนาเนี่ยก็ต้องยกไปถึง เรื่องของ อาญาด้วยฮะ ขอบคุณครับท่านประธานครับ